เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปพบกับ หนึ่งในรูปแบบของสมเด็จพระมหาจักรพรรดิที่เชื่อว่าสร้างน่าจะยุคสมัยพระเจ้าทรงธรรมสมเด็จพระเจ้าปราสาททองแต่เชื่อจริงๆแล้วน่าจะเป็นสมเด็จพระเจ้าปราสาททองเมื่อมากกว่าเดี๋ยวเราจะ
ค่ะ
พาทุกท่านไปชมบารมี องค์สมเด็จพระมหาจักรพรรดิหรือหลวงพ่อสมปรารถนาครับ
ค่ะ ไปกันดีค่ะ
พระวิหารแห่งนี้นะครับเป็นพระวิหารเดิมโบราณเลยซึ่งตอนนี้ก็อยู่ในช่วงบูรณะซึ่งน่าจะเสร็จในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คิดว่าจะเสร็จเร็วๆนี้นะครับแล้วก็ที่สำคัญมากๆเลยคือพระพุทธรูปทรงเครื่อง
ค่ะ
พระมหาจักรพรรดิแบบนี้นะครับเราหาพบได้ยากแล้วก็พบได้เฉพาะเมืองไทยอาจารย์
อืม
วัดแห่งนี้ถ้าใครอยู่ปทุมธานีนะไปไม่ถึงอยุธยา แวะมาที่ปทุมธานีมากราบขอพรหลวงพ่อสมปรารถนาได้นะครับก็คือเป็นหนึ่งในพระพุทธรูปปาง ทรงเครื่องพระมหาจักรพรรดิที่ไม่ได้พบเจอนักและมีอายุตั้งแต่สมัยปลายกรุงศรีอยุธยาแน่นอน
ค่ะ แล้วก็ทุกคนสามารถมาสวดบทมหาจักรพรรดินะคะ หลายๆท่านนะคะ ที่เป็นสายพระมหาจักรพรรดิก็มาสวดมนต์ที่นี่ โน้มกระแสผลบุญบารมี แล้วก็ขอพรได้หนึ่งข้อนะคะ คุณจะสำเร็จดังที่ปรารถนา ขอให้ทุกคนนะคะ ยึดอยู่ในทานศีลภาวนา ถ้าทุกคนมีทานศีลภาวนาชีวิตของคุณก็จะประสบผลสำเร็จ แล้วก็ขอพรอะไรก็จะได้สำเร็จเช่นกันค่ะ